ก็เป็นต้นฉบับไงนะครับเป็นต้นฉบับของผม นะครับ ก็ตามนโยบายของ Facebook นะครับ คือต้องต้นฉบับสูง ต้องเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นของตัวเองนะครับที่ไม่ใช่ลอกเลียนแบบใครมานั่นคือต้นฉบับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฟังดนตรีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานด้วยนะครับ